ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆใดๆและพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต
เหมือนในปฐมกาลบัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดรอาเมน
ขอให้สัตบุรุษที่ถึงแก่กรรมแล้วจงประสบสุขเดชะพระเมตตาของพระเป็นเจ้าเทอญ
อาเมน
บทร่ำวิงวอนแม่พระแห่งโรเรโต พระเจ้าทรงเมตตาเทอญ
พระเจ้าทรงเมตตาเทิน
พระคริสตเจ้าทรงเมตตาเทอญ
พระคริสตเจ้าทรงเมตตาเทิน
พระเจ้าทรงเมตตาเทอญ
พระเจ้าทรงเมตตาเทิน
พระคริสตเจ้าโปรดฟังเทอญ
พระคริสตเจ้าโปรดสดับฟังเทิน
พระบิดาเจ้าสวรรค์พระเจ้าข้า
ทรงเมตตาเทิน
พระบุตรผู้ไถ่โลกพระเจ้าข้า
ทรงเมตตาเทิน
พระจิตศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าข้า
ทรงเมตตาเทิน
พระตรีเอกภาพพระเจ้าเดียวเจ้าข้า
ทรงเมตตาเทิน
สันตามารี
ช่วยวิงวอนเทิน
สันตาชนนีแห่งพระเจ้า
ช่วยวิงวอนเทิน
สันตาพรหมจารีแห่งพรหมจารีทั้งหลาย
ช่วยวิงวอนเทิน
มารดาพระคริสตเจ้า
ช่วยวิงวอนเทิน
มารดาพระศาสนจักร
ช่วยวิงวอนเทิน
มารดาแห่งความเมตตากรุณา
ช่วยวิงวอนเทิน
มารดาพระหัตถทาน
ช่วยวิงวอนเทิน
มารดาแห่งความหวัง
ช่วยวิงวอนเทิน
มารดาผุดผ่องอย่างยิ่ง
ช่วยวิงวอนเทิน
มารดาบริสุทธิ์อย่างยิ่ง
ช่วยวิงวอนเทิน
มารดาพรหมจารีเสมอ
ช่วยวิงวอนเทิน
มารดาปราศจากหม่นหมอง
ช่วยวิงวอนเทิน